จะผิดไหมเนี่ยถ้าแอดจะอ่านหนังสือเกี่ยวกับสงครามแล้วไปนั่งขำกัน คงจะไม่มีใครปฏิเสธนะครับว่าเรื่องความสร้างสรรค์แบบอีหยังวะเนี่ยพี่จีนของเรานะครับเขาทำได้ไม่แพ้ชาติใดไหนๆเลย ตั้งแต่นมปลอมไข่ปลอมซาลาเปาลังกระดาษ หรือว่านิสัยแปลกๆที่ทำให้เราคิดว่าเขาไปบ่มเพาะความคิดนี้มาจากไหน แต่ถ้าเพื่อนๆได้ฟังเรื่องราวในวันนี้นะครับก็คงอาจจะหายสงสัยกันไปเลยแหละเพราะว่าไอ้ความแบบอีหยังวะเนี่ยนะมันมีกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษของเขาแล้ว กับกลยุทธ์ต่างๆที่เขาได้ใช้กันในสงครามครับ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมากับกลยุทธ์บ้าบอที่เหมือนจะใช้ไม่ได้แต่มันก็กลับใช้ได้จริงในสงครามนะครับ จะมีอะไรกันบ้างเนี่ยเราก็ไปฟังกันเลยดีกว่า เมื่อพูดถึงสงครามกับประเทศจีนนะครับเชื่อว่าสิ่งแรกๆที่คนส่วนใหญ่จะนึกถึงเลยเนี่ยก็คือสงครามสามก๊กกับเฮียขงเบ้งใช่ไหมฮะที่แบบได้สร้างสีสันให้แก่เรื่องราวนี้อย่างมากมายเลย อย่างวิธีการของการที่จะขู่กองทัพที่จะเข้ามารบจนต้องวิ่งหางจุกตูดไปแบบต่างๆนานาเนี่ย หรือว่าจะเป็นการไปแบบจับผู้นำของทัพเขามาแล้วก็มาปล่อยจับมาแล้วก็มาปล่อยจนกระทั่งเขาอ่อนใจ แต่เรื่องพวกนี้นะครับแอดคิดว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะเคยได้ยินกันมาเยอะแล้วล่ะเนอะ ดังนั้นนะครับวันนี้แอดก็เลยจะขอพาทุกๆท่านเนี่ยไปพบกับประวัติศาสตร์ที่น้อยคนจะรู้กันดีกว่าอ๋อแล้วก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นประวัติศาสตร์จริงนะไม่ใช่ตำนานแต่ว่าอาจจะมีการใส่อรรถรสอะไรเข้าไปนิดๆเพราะว่าผู้เล่าเนี่ยได้โดสช็อกโกแลตมากไปเช้านี้ครับก็เลยแบบรู้สึกดีดผิดปกติเอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันกับกลยุทธ์แรกกันเลยดีกว่ากลยุทธ์ Suicide Squad ครับ ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 490 ปีก่อนคริสตกาลนะครับช่วงนั้นเนี่ยก็ได้มีกษัตริย์องค์หนึ่งครับนามว่าโกเจียนซึ่งหลังจากที่ท่านได้ขึ้นมาครองราชย์ไม่นานนะครับก็ต้องเจอกับศัตรูรอบด้านเลย แต่ทว่าในตอนนั้นเองนะครับองค์กษัตริย์เนี่ยก็ยังเป็นเพียงแค่องค์กษัตริย์แบบเลเวลต่ำๆนะยังไม่ได้ไปฟาร์มประสบการณ์อะไรที่เกี่ยวกับการรบมามากนักสิ่งเดียวที่ท่านได้รู้เกี่ยวกับการสงครามนะครับก็คือจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ศัตรูเนี่ยมันกลัวจนขมิบดากเพื่อที่จะให้เขาเสียขวัญและกำลังใจกันครับซึ่งในการรบครั้งหนึ่งเนี่ยท่านก็ได้มาพร้อมกับแผนการอย่างหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยไม่คาดฝันกันเลยทีเดียวคือท่านนะครับได้จัดหน่วยกล้าตายขึ้นมาหน่วยหนึ่งครับแล้วก็ได้นำหน้าทีมกองทัพในวันออกไปรบเนี่ยแหละ และพอถึงช่วงเวลาที่กองทัพทั้งสองต้องประจันหน้ากันนะครับนักรบพิเศษของจักรพรรดิโกเจียนเนี่ยก็ได้หยิบดาบของตัวเองขึ้นมาครับหลังจากนั้นก็ทำการ เชือดคอตัวเองเรียงกันเป็นหน้ากระดานเลยทีเดียวไอ้ทหารฝ่ายศัตรูนี่ก็แบบ WTF นี่มันทำบ้าอะไรกันของมันวะเนี่ยก็เกิดอาการงงขึ้นเสียขวัญไปการใหญ่เลยครับและขณะนั้นที่กำลังสตันอยู่นั่นเองนะครับไอ้กองทัพที่มันอยู่ข้างหลังเนี่ยก็ได้เริ่มส่งเสียงโฮแล้วก็บุกเข้าไปตีเลยครับแต่ด้วยความที่ว่าหน้าซีดแล้วก็ไม่รู้ว่าจักรพรรดิโกเจียนเนี่ยจะมีไม้อะไรมาอีกมันจะวิ่งเข้ามาไฟจริงๆหรือมันจะมาวิ่งเข้ามาทำอะไรแปลกๆกันอีกทหารของศัตรูนะครับก็เลยเกิดอาการกลัวบ้างกล้าบ้างครับก็เลยทำให้กองทัพต้องแตกกระเจิงแล้วก็วิ่งหนีไปสุดท้ายแล้วนะครับชัยชนะก็เลยได้มาเป็นของฝ่ายของจักรพรรดิโกเจียน กลยุทธ์ที่ 2 กลยุทธ์ Minecraft อีกยุคหนึ่งของยุคสงครามที่ทั้งโหดทั้งเกรียนที่คนไทยไม่ค่อยพูดถึงนะครับก็คือยุคที่ชาวจีนเนี่ยเขาเรียกกันว่าจ้านกัวซึ่งแปลว่ายุคแห่งสงครามนะครับคิดดูสิมันโหดร้ายขนาดไหนขนาดที่เขาเอาสงครามเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อของยุคกันเลยทีเดียว คือมันจะเป็นยุคที่มีการตบตีกันแบบหลายก๊กมากเยอะยิ่งกว่ายุคสามก๊กซะอีกและในตอนนั้นเองนะครับมันก็จะมีเมืองเมืองหนึ่งเนี่ยที่เขากำลังจะพ่ายแพ้อยู่แล้วพอถูกปิดล้อมมายาวนานกว่า5ปีครับ ว่ากันว่าในตอนนั้นเองนะครับประชากรเนี่ยก็เหลือทหารเพียงแค่ 7,000 กว่านายเท่านั้นเองในขณะที่ศัตรูนี่เนี่ยมีมากถึง 100,000 กว่านายเลยทีเดียวแต่ตัวเลขนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องสำคัญครับถ้าหากว่าเขามีสมองอันปราดเปรื่องอย่างแม่ทัพที่นามว่าเถียนตันเนี่ยแม่ทัพคนนี้นะครับก็เป็นแม่ทัพที่แบบมีสติปัญญาเยอะแยะเลยล่ะเขาก็หันไปมองครับว่ามีอะไรที่เหลือในเมืองบ้างก่อนที่จะคิดอุบายมาสู้กับศัตรูซึ่งในเมืองนั้นนะครับก็เหลือแต่แบบคนแก่เด็กวัวแล้วก็หม้อไหจานชามที่เป็นเหล็กต่างๆครับกับผ้าแพรอะไรที่อยู่มากมายในเมืองซึ่งดูเผินๆแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็ดูเหมือนกับจะไม่มีประโยชน์อะไรในสงครามเลยใช่ไหมแต่ผิดถนัดครับท่านแม่ทัพองค์นี้นะครับเขาแบบองค์ EQ มาลงหรือว่าอะไรก็ตาม ท่านนะครับก็ได้เรี่ยไรวัวจากชาวบ้านทุกตัวที่เหลืออยู่เลยเนี่ยหลังจากนั้นนะครับก็นำมันมาคราฟครับนำมีดพระอะไรที่มีอยู่มามัดเสริมติดไว้ที่เขาวัว ก่อนที่จะนำผ้าไหมนะครับคลุมลงยังตัวของวัวเสร็จแล้วนะครับก็มัดหางวัวทุกตัวเนี่ยไว้ด้วยต้นกกแห้งๆที่ถูกนำไปชุบในมันหมูมาเรียบร้อยแล้วเมื่อเขาตะเตรียมอะไรเรียบร้อยนะครับเขาเอาวัวทุกตัวเนี่ยมามัดเรียงกันให้ติดกันเป็นแพเลยพร้อมกับเตรียมทหารไว้ 5,000 นายครับแล้วก็รอให้ถึงเวลากลางคืน และเมื่อรุ่งค่ำมาถึงนะครับแม่ทัพเนี่ยก็ได้สั่งให้จุดไฟใส่ต้นกกที่มันมัดอยู่ที่หางของวัวฮะพอวัวมันโดนไฟลนก้นแบบนี้ก็วิ่งสิ มุ่งโร่เข้าค่ายของศัตรูเลยครับพร้อมๆกันนั้นนะครับแม่ทัพก็ได้ให้คนแก่และก็เด็กๆทุกคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยโฮเฮร้องกันขึ้นมาพร้อมกับเคาะหม้อไหจานชามส่งเสียงลงเล้งกันให้เต็มที่เลยฮะไอ้ศัตรูที่มันงัวเงียที่อยู่ในอีกฝ่ายนึงพอตื่นขึ้นมาเห็นไฟวิ่งมาเป็นสายแบบนี้ก็นึกว่ามีมังกรไฟวิ่งพุ่งเข้ามาครับหนำซ้ำยังมี sound effect ลงเล้งดังมาแต่ไกลก็คิดว่าต้องมีพลทหารมาเยอะแน่เลยก็จัดการเก็บข้าวของกันแทบไม่ทันเลยครับแต่ยังไม่ทันที่จะใส่เกียร์ตีนหมาวิ่งเลยไอ้วัวที่มันมีมีดมัดอยู่บนหัวนะก็พุ่งก็ไปเชือดเฉือนเอาบาทาอันหนักอึ้งเนี่ยเหยียบกระทืบกระทืบลงยังร่างของศัตรูครับ แล้วไอ้ไฟที่มันลามอยู่ตรงดากกับผ้าไหมของตัววัวนะครับมันก็ได้ไปถูกกับสิ่งก่อสร้างในค่ายของศัตรูครับผลก็คือไหม้กันระนาวเลยทีเดียวนอกจากนั้นก็ยังไม่พอครับทางเมืองนี่ก็ส่งทหารไพร่พลอีก 5,000 คนที่เหลือมาเนี่ยแหละติดตามมาด้านหลังครับเข้าโร่ตะลุมบอลเชือดเฉือนกันตีจนหินกิวแตกกระจายแยกหัวแม่ทัพศัตรูมาได้ไอ้กองทัพที่มันเหลืออยู่นะครับพอแม่ทัพหัวหายในกำลังใจมันก็กระจายก็แตกแยกกันไปแบบไร้ทิศทางเลยครับ สิ้นสุดมาด้วยชัยชนะของแม่ทัพผู้นี้ครับซึ่งผลของการรบครั้งนี้นะครับมันก็ได้เป็นเหมือนกับการเดบิวต์ให้แม่ทัพผู้นี้อย่างสง่างามครับเพราะหลังจากการรบครั้งนี้เนี่ยท่านก็ได้เริ่มตีเข้าบุกเมืองต่างๆครับยาวไกลไปถึงแม่น้ำหวงโหเลยแต่ถึงขนาดนั้นก็ตามนะครับมันก็ยังไม่มีเรื่องไหนที่แบบได้ดังกล่าวขานเท่ากับกลยุทธ์ Minecraft ที่ท่านเนี่ยได้ใช้คราฟวัวศึกอัคคีขึ้นมาแต่มันก็ยังไม่เด็ดเท่ากับเรื่องต่อมาที่อาจจะเอามาเล่าฮะ กลยุทธ์นารีพิฆาต คำว่านารีพิฆาตนะครับเราก็มักจะได้ยินอยู่บ่อยๆในการสงครามเนอะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการส่งผู้หญิงอ้อๆไปเสิร์ฟถึงแท่นบรรทมของศัตรูให้พวกเขาเนี่ยได้สำราญบานทะลุทะลุกันก่อนที่ผู้หญิงเหล่านั้นเนี่ยจะค่อยๆบั่นทอนราชวงศ์กิจการอะไรจากภายในก็ตามหรือถ้ากังฟูเก่งหน่อยๆเนี่ยก็ไปฆ่าหัวหน้าตอนที่กำลังทะลุชูชันกันอยู่เลย แต่เรื่องราวที่แอดจะเอามาเล่าในวันนี้เนี่ยมันกลับไม่ใช่เรื่องแบบนั้นนะสิคือเขาได้ส่งผู้หญิงนะครับลงไปร่าย skill ในสนามรบเลยทีเดียว เรื่องนะครับมันมีอยู่ว่าเมื่อช่วงประมาณคริสตศักราชที่620 กว่าๆเนี่ยนะครับมันก็จะมีกองทัพทหารจากฝั่งตะวันตกครับบุกเข้ามาโจมตีอย่างราชวงศ์ถังซึ่งก็ใช้เวลาโจมตีอยู่นานหลายปีเลยจนกระทั่งแบบจะชนะอีกแล้วนะ ทีนี้ก็เลยคิดว่าถ้าหากจะส่งไพร่พลไปรบไฟแบบตรงๆเลยเนี่ยไอ้ไพร่พลเหล่านั้นก็คงจะบอแบไม่เหลือกลับมาแน่ดังนั้นนะครับเขาก็เลยเปลี่ยนแผนฮะจากการรบตรงๆไปเป็นเพียงการส่งผู้กล้าเข้าไปในสนามรบแค่ไม่กี่คนเท่านั้นโดยผู้กล้าดังกล่าวนะครับก็เป็นผู้สาวซะด้วย คือทางเมืองนะครับได้คัดเลือกสาวงาม2คนที่มีความสามารถในการดีดปี่แปหรือว่ากีตาร์แบบจีนนะฮะลงไปในสนามรบทีนี้พอถึงเวลากองทัพศัตรูเขาเข้ามาเนี่ยก็งงสิแทนที่จะเป็นทหารกลับเป็นหญิงสาวร่างเซ็กซี่มายืนดีดพิณเต้นระบำจ้ำบะใส่หน้าท้องกันอยู่ไอ้กองทัพที่ยกมาพอเห็นดังนี้ก็แบบหยุดดูนางโชว์เหล่านี้เต้นซะเลยพร้อมกับพยายามคิดว่านี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นมาเนี่ยแล้วไอ้ทหารของราชวงศ์ถังเนี่ยมันหายไปไหนหมดแต่อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยไหนๆมีผู้สาวมาให้ถึงที่แล้วเราก็มาระบายกำหนัดซะหน่อยแล้วกัน ก็แบบวิ่งไล่จับหญิงสาวกันครับก็ไม่แน่ใจนะว่าจะไล่ยังไงคือเขามาทั้งกองทัพแล้วหญิงสาวมีแค่2คนเนี่ยคือแบบจะจับไปให้หัวหน้าในกองทัพหรือว่าจะอุ้ยไม่คิดดีกว่าจังไรละ เอาเป็นว่าในขณะที่กองทัพของศัตรูนะครับก็กำลังกาดตกอยู่แม่ทัพของราชวงศ์ถังก็ไม่รีรอครับสั่งให้กองทัพทั้งหมดเนี่ยบุกโร่เข้าไปโบกหัวศัตรูแบบไม่ทันตั้งตัวเลยส่งผลให้ฝ่ายศัตรูนะครับแพ้แบบราบคาบเลยแม่บุกไฟมาตั้งแรมปีมาแพ้แค่นารีสองนางแต่เรื่องนี้เนี่ยมันก็ยังไม่เด็ดเท่ากับเรื่องต่อมาที่อาจจะเอามาเล่าฮะรอบนี้เนี่ยจะได้เห็นว่าความมีอำนาจของผู้หญิงเนี่ยมีจริงๆ คือย้อนไปเมื่อ200ปีก่อนคริสตกาลนะครับมันก็จะมีชนเผ่าเร่ร่อนชนเผ่าหนึ่งของทางเหนือตอนจีนนะชื่อว่าชนเผ่าซ่งหนูที่จะเข้ามาทำการไฟกับราชวงศ์ฮั่นครับซึ่งเผ่านี้เนี่ยเขาก็จะขึ้นชื่อเรื่องมีความโหดมากครับโหดขนาดที่ตีต้อนในฮ่องเต้เนี่ยไปนอนหอบอยู่ที่เมืองทางตอนใต้กันเลยทีเดียวซึ่งตอนนั้นนะครับฮ่องเต้ก็แบบหมดกันแล้วหมดกันแล้วมันล้อมไปหมดแล้วเราทำอะไรไม่ได้เลยจะออกไปตีตอนนี้ก็ต้องโดนมันเด็ดหัวแน่แต่อยู่ในเมืองต่อไปก็ไม่ใช่เรื่องปลอดภัยนะครับเพราะว่าไอ้กองทัพต่างๆที่มันยกมาเนี่ยมันได้ทำการปิดทางน้ำปิดอู่ข้าวอะไรเรียบร้อยหมดแล้วคือเรียกได้ว่าล้อมเอาไว้8ทิศเลยทีเดียวแล้วในเมื่อเขาออกไปไหนไม่ได้จะไปปลูกข้าวปลูกนาอะไรก็ไม่ได้นะครับเสบียงในเมืองเนี่ยก็ได้ลดน้อยลงและเมื่อประชากรเริ่มหิวโซนะครับเขาก็ได้เริ่มทำการประท้วงฮ่องเต้เนี่ยแหละฮ่องเต้ก็เลยหันไปถามผู้ช่วยคนหนึ่งที่มีนามว่าเฉิงผิงฮะว่าแบบจะทำยังไงดีเนี่ยผู้ช่วยก็แบบใจเย็นใจเย็นฮ่องเต้ข้าว่าเรามาใช้แผนนารีพิฆาตกันดีไหมแผนนี้เนี่ยว่ากันว่าได้ผลมาหลายยุคหลายสมัยแล้วนะฮ่องเต้ก็แบบกวาดสายตาไปรอบๆครับเสร็จแล้วก็มองบนขึ้นมารอบหนึ่งแล้วก็บอกว่าจะบ้าแล้วจะไปหามาจากไหน ในเมืองที่เราอยู่เนี่ยก็มีแต่มนุษย์ป้าแก่ๆพร้อมกับถุงกาแฟเหี่ยวย้อยกันทั้งนั้นเลย ผู้ช่วยก็แบบช้าก่อนช้าก่อนในเมื่อในเมืองเรามันไม่มีฮ่องเต้ก็แบบผลิตมันขึ้นมาสิ ฮ่องเต้ก็ถึงกับสะอึกไปพักหนึ่งครับแล้วก็บอกว่าจะบ้าเหรอใจข้าปั๊มมาเนี่ยนะกว่าจะปั๊มมาก็ไม่รู้ว่านางต้องโตมาอีกกี่ปี ถึงจะได้กลายร่างเป็นสาวสุดสวยเนี่ยไอ้ผู้ช่วยก็แบบฮ่องเต้ท่านคิดอะไรนั่นน่ะข้าหมายถึงว่าให้ท่านเนี่ยไปจ้างนักวาดรูปคนหนึ่งให้วาดรูปหญิงสาวขึ้นมาฮ่องเต้ก็แบบไอ้รูปภาพหญิงสาวเนี่ยนะมันจะช่วยอะไรได้ เอาเถอะฮ่องเต้ท่านเชื่อใจข้านะ ขอแค่ท่านไปหาศิลปินฝีมือดีมาคนหนึ่งให้ก็พอเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยข้าจัดเอง ว่าแล้วนะครับถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเป็นนักวาดรูปฝีมือดีเนี่ยก็สามารถส่งรูปมาอวดกันได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับ แล้วเดี๋ยวแอดจะเอามาทยอยลงกันให้นะอ่ะเรามาฟังกันต่อว่าแล้วนะครับฮ่องเต้ท่านเนี่ยก็จัดแจงหานักวาดฝีมือดีขึ้นมาครับเพื่อที่จะมารังสรรค์รูปภาพของหญิงสวยในจินตนาการนางหนึ่งขึ้นมานั่นแหละพอวาดเสร็จนะครับก็จัดแจงแพ็คใส่ห่อพร้อมกับจดหมายที่บอกว่าถึงหัวหน้าเผ่าซ่งหนู ทางเราเนี่ยขอยอมแพ้แล้ว และทางเราก็จะขอส่งหญิงงามที่งามที่สุดในวังเนี่ยเพื่อไปเป็นเครื่องบรรณาการให้แก่ท่าน ซึ่งหน้าตาจะเป็นยังไงก็ตามรูปภาพที่เราได้แนบส่งมาเลย หวังว่าท่านคงจะใจเย็นแล้วก็ไม่ทำอะไรพวกเรานะ ด้วยความเคารพอย่างสูงและรักนะจุ๊บๆจากองค์ฮ่องเต้ เมื่อแนบไฟล์เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ส่งให้คณะราชทูตฮะเอาไปยื่นให้กับฝ่ายตรงข้ามเลย แต่ทว่าไม่ได้ไปยื่นให้กับท่านหัวหน้าเผ่านะครับไปยื่นให้กับเมียของท่านหัวหน้าเผ่าแทน เท่านั้นแหละครับพอนางกางรูปออกมาปุ๊บไฟอิจฉาแห่งเมียหลวงเนี่ยก็ได้พุ่งพล่านขึ้นโป้งเลยคือกำลังคิดว่านี่ถ้าเราชนะเมืองนี้แล้วเนี่ยผลที่เราจะต้องได้รับมาก็คือต้องมาแชร์ดุ้นกับอีแม่นางนี่เลยเนี่ย ก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟเลยครับสั่งการเป็นหัวหน้าของกองทัพซ่งหนูเนี่ยให้แบบยกทัพกลับด่วน วันรุ่งขึ้นต่อมาเท่านั้นแหละครับกองทัพยังไม่ทันกินโจ๊กกับปาท่องโก๋หมดเรียบร้อยเลยครับท่านหัวหน้าเผ่าซ่งหนูนะครับก็ได้สั่งให้ทหารเนี่ยรีบเก็บข้าวเก็บของกลับเมืองโดยด่วนฮะเรื่องนี้นะครับก็แสดงให้เห็นว่ามนุษย์อะไรเนี่ยก็ไม่น่ากลัวเท่ามนุษย์เมียฮะ <laughs> ฮ่องเต้ฮั่นนะครับก็เลยได้รอดตัวไปเพราะว่าโปรไฟล์ Tinder เซินเจิ้นเพียงแค่รูปเดียวเท่านั้นเองนี่แหละก็นั่นแหละครับเราก็เลยเห็นความสร้างสรรค์ของชาวจีนยุคโบราณนะที่ได้แบบถูกส่งต่อมายังลูกยังหลานยุคนี้ด้วยทำให้ยุคนี้นะครับพี่จีนเขามีโอบามาเป็นโลโก้ร้าน KFC ปลอมหรือว่ามีร้านสตาฟเป็นของเขาเองเนี่ยนะฮะ เอาเป็นว่าถ้าอยากฟังเรื่องราวแปลกๆอะไรแบบนี้แล้วก็ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับหรือว่าถ้าหากเพื่อนๆคนไหนมีเรื่องอะไรแปลกๆจากมุมโลกไหนอยากจะให้แอดมาเล่าแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาไว้ได้ที่ด้านล่างหรือว่าจะไปเม้นในแบบ Twitter ของแอดก็ได้นะครับแล้ววันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย